อ่าเอาละต่อไป ต่อไปฟังเจี้ยเรื่องทำไม อันนี้มีแถมลายหนึ่งโอ้ คนก่อนเพิ่นไปแอวหาสาวเนาะ แอวหาสาว ก็เพิ่นอู้กันม่วนหยอกกันไปหยอกกันมาน่ะ เพิ่นมาใจยังมาเดียวนี่เพิ่นเป็นจ๊ะเป็นนะไว้เนาะ พอจ้าพี่แอมมียิงมียิงจะถามอ้ายกินข้าวกับหยังเอ้ โอ้ยอ้ายกินข้าวแกงบ่ฟักเนี่ย แกงบ่ฟักนี่แสดงว่าวันนี้ ที่อ้ายมาวันนี้เพราะความรักดึงดูดนี่ โอ้เปิ้นต้องหูกันโลกหูกัน กำใดออกมาถึงเปิ้นว่ากันหูกัน มันเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัว มันบอกไม่ได้ เรื่องส่วนตัวส่วนตัว หมด ถ้ายามฮ้อนนี่นะ เพิ่นมีจานตากฝนเนาะแล้วก่อนในเจื้อประทัวเจื้อหยังถ้าแดดออกมาเพิ่นนะถ้ายามหนาวนี่คนเฒ่าไปปิ่งเป็นกินข้าวเหียงแดดอุ่นเนาะข้าวจานพุ่น ยามฮ้อนคนเฒ่าไปจานก็ไปนอนตากจานแต่ก่อนนี่น่าหันใจเนาะมันจะมีพัดลมมีแอร์อย่างมันเดียวนี่เนาะ ไปนอนเด้อขึ้นมาถ้าเย็นเนาะเข้าไปนอนในเอี้ย เพิ่นมีอย่างเงี้ยบ้านของเพิ่นเพิ่นถึงแปลงจานตากฝนไว้ไปกินข้าวตากฝนยามหนาวเนี่ยแล้วก็เชื้อประทัวอย่างก็ตากแล้วก็เก็บไว้เป็นเชื้อเป็นพันมันจะมีขายอย่างเดียว นี่ก็อ่ะเนาะไอ้ไอ้ตัวนี้ก็ไปเอวหาสาวเนาะเอวไปเอวมาก็ มันได้กินข้าวกะสดไปในเฮือนสาวพุ่นไปหั่นข้าวเพิ่น เพิ่นเพิ่นข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวดอนี่นะข้าวข้าวบอดอบลอบนี่ เพิ่นเพิ่นหุงข้าวเจ้ากับหม้อหม้อต้อมเนาะมันจะมีหม้อเล็กอย่างเดียวมันไปหั่นน่ะ มันได้กินข้าวอ่ะจกข้าวเพิ่นน่ะกับหม้อ อ๋อจกไปเจ๊จกเบื้องเดียวจกหนึ่งสองเบื้องอ่ะเท่าเสียข้าวฮ้อนเนี่ย กำวนเวอวนเวอร์สดออกมานอกวนอืม จำป้ออีน้อยนะป้อสาวมันเป็นนอนตากจานโน่ เดือนสองมับมามาบ มันก็นึกว่าหัวเสา ยกมาถึงหม้อ เอาบุบหัวคนเฒ่า หน้าไม่ก็เข้า เข้ามานอนน่ะเนาะ หน้ามีก็เข้าตกเดือดเอ้าตายละฟ้าผ่า ฟ้าผ่าค่ะ คนเฒ่ามันยิงอยู่ในเฮือนสะดุ้งอย่างก็ฟ้าผ่า โล่นน่ะ เอาหน้าเอาเอาเอาหัวไปต่ำ เอาคอเนี่ยไปต่ำใส่ลวดอ่ะ หาวสูดเพื่อนนะ มัน <laughs> ลวด ไปตึกคอมันมันจะเย็นเนี่ยเนาะมันตึกตึกก็อ้าวสายมันมาเพ่ <laughs> คนเฒ่ามันยิงตากหงายต่ม โดนสายฟ้า <laughs> อันนี้เป็นว่าเจี้ยเจี้ยเรื่องสายฟ้าฟาดนี่ แอวหาสาวแต่ก่อนมันม้วน <laughs> ไปแอวนี่เปิ้นตึงหมูเอ็นเปิ้นว่าไอ้มีละกา ไอ้ตึงหมีเนี่ย เตือกับเป็นเจ้าทางใต้วะนะมีละกากันขามีผีกินขาเตอเอี่ย กันขามีผีกินขาเตอเอี่ยเนาะ มีจะได้แต่ขึ้นมันเป็นไผ่ไอ้มาหันนั่งซิดนั่งสีเอี่ย อีนายมูลีสะดงเสื้อว่าขันใจเมื่อดงเสื้อจะพรอ <laughs> นี่เปิ้นอู้กันนี้ คนก่อนอู้สาวม่วนอู้สูงผู้กระจังต้องถ่อมตัว เนี่ยยามหนาวตุ้มพอตัวไปเอวอย่าง อืมเขาโหมเลยนะ มีเสื้อแจ็คเก็ตมีเสื้อกันหนาวยังมาเดียว เนี่ยเขาถึงว่าตุ้มพลายมาเฮาคนกำเก่าพี่หนูกันเนี่ยบ่าวเนี่ยจังตุ้มพลายไปอย่างสาวนะมาเฮาสุดกองสุดกองเนี่ย ยามฮ้อนเนี่ยแก้เสื้อมันแอวให้หรอไปหมดละเทิบยับเทิบยับละ เกือบครบถิ่นติ้ว อืมแต่ก่อนมันเกือบหนังควายหรอ ถ้าเขาว่ารองเท้าเนี่ยนะมันเป็นกำใหม่ไว้หรอกเขาถึงจะรักษาอนุรักษ์กำเก่าไว้เนี่ยเกิบเนี่ย เกิบเนี่ยเกิบคือรองเท้าเนี่ย เนี่ยหนังเกิบหนังรองเท้าเนี่ยกระเลิบก็กระเป๋าลูกมาเดียว แต่ก่อนเป็นห้องกระเลิบกระเลิบเนี่ยเนี่ยเป็นนี่เกิบ เกียกเกียกเนี่ย เกียกเนี่ยเรียกว่าห้องเกิบ มัน ก่อนก่อนแต่แต่นี่ห้องแคป จากแคปมาเป็น อ่าอย่างก็ห้องซอกจากซอกมาเป็นเกิบจากเกิบเป็นรองเท้า เนี่ยแต่ก่อนเพิ่นใจหนังควายลูก หนังควายลูกแปลงเกิบนะครบถิ่นดีมีตายนั่นเท่า ถ้ามันครบถ้าเอาซื้อมานะเพิ่นครบมาเหี่ยก่อนลูก กาบกาบเกิบครบนี่ กูครบมึงก่อนนะมันมาครบถิ่น <laughs> กาบตึดกาบตึดนะ อันเนี้ยไปถึงว่าเท่าแก่ข้าวแค่น้าวสาวจีอย่างมาได้ดีเหมือนหมาได้เกิบเหมือนนะ เกิบหนังควายเนี่ยงั้นติ๊กๆอ่ะ เนี่ยมีกู้หนึ่งก็แอวสาวเนี่ยตึงวันตึงวันจนกันไป คนอื่นมันตึงไปจวนมันเกิดปีเดียวเดือนเดียวกันส่งกันไปส่งกันมาเมินไปไปบ่ส่งกันล่ะ เพราะไปได้ตัวแม่ เดี๋ยวเพื่อนของว่าแฟนนี่หรอก ตัวแม่เงินเดียวกัน ไม่เดียวเป็นตัวแม่คนคนปี้ชื่อคำป้อเกิดก่อนคนน้องชื่อคำปัน กู้นี่งาม ตามบ้านก็ตึงลือมาลูกลือจนต้องห้องไปเดียว เพื่ออะไรพี่ลี่พ่อล่อคำป้อคำปันเนี่ย พ่อไผ่พ่อมันคำปันคำป้อ <laughs> ป้าก็ไปเอียบถึงวันถึงวัน เตือนหนึ่งยามหนาว ปากันไปรัดตรงระนาไปมีถนนหนทางเนี่ยไปปากันถึงข้างนาก็ อายุกันปะนั่งถ่ายลงถ่ายกันงกกันแงก พอถ่ายเสร็จแล้วก็ เอาเฟืองนะโลกเป็นกระดาษทิชชู่ <laughs> เรื่องมีอย่างอะ เออ เอาต่อเฟืองนะเจ็ดก้นโอ้คันยุบยุบยับยับไหนบอก ไอตัวหนึ่งมันถ้าจะเมียดผ้าทวบมันล่างล่างล้ำไปเนาะผ้าห่มมันนะผ้าทวบนะ เมียดนักล้ำไปลุกขึ้นมันมาลงอ่ะค้างตรงกงอยู่ฮั่นหนอ เอาสวัสดขึ้นบาโปกไปถึงหมด กิ้งกระลุบกระลุบอย่างเป็นพวกหมาน้อย <laughs> มันหมูซึกโลกผ้าห่มมันหนาอ่ะ ไปนั่งอูสาวอ๋อยไอ้นายเหยพอดึกพอดื่นป่านนี้พี่น้อยพี่หนามมันนี่เหี่ยหมดนี่ สาวกับผู้เรื่องเนี้ยบ้านนี้ตึงมันมีน้อยมีอ้ายนายหนานพอห้างบ่ปานบ้าจีถึงมาใกล้เห็นล่ะ แน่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 ฮี่วะ ไม้อย่าแต่อย่าได้มีผีคนงามคนดีอย่าได้มีเจ้าไม้อย่าแต่นะมันกะกวงใหญ่หลวงมาได้ใจกันถึงมาได้อี อูไปอูมาดึกเข้าดึกเข้ากลัวเสียเวลาเนาะขลากันเนอ วันนี้บัดตาวันหน้ามาแถมจะนอนมาในแฮมกิ่งแกงหอมถ้วยอี เวลาไปเลยลูกตกบกกัน <laughs> กองหัวกันได้อกโยก ปัดต่อยังเก้ามันเลยอ่ะ นายคำป้อก็นึกว่าถ้าอยากปกสุมากแค่ก้าน่ะ แล้วก่อนนี้เปิ้นปกเป็นปันมูลีคือกันโลก ตองคัดเปิ้นว่านะ มูลีกับมากนี่ปันเป็นสิบเป็นสิบมัดมือเบานะคนใดมากมากก็แปลงสูงมากคือกันนี่โลกถ้าเอามาเฮือยื่นคือกัน นี่ม่วนล่อก่อนเนี่ย จดหมายเขียนก็ไม่จะหาจ้าง <laughs> อันนี้ก็โอ้ถ้าอย่าปกสูงมากแค่ก้ายเนาะดำกุมมุมหัวกันไดหั่น จะเก็บไว้คือกับมอผู้เพื่อนที่จะมาเอาไอ้ล่ะ ตามกลมยองยอกยอกไปซ่องมือบ่อย่างงามล่ะ แอะ มาห้าพักมากิน ขี้เหี้ยหัวกันได้กู ไปอีล่าเพียวไป อีล่าเพียวลง เองดึงเพียว ไม่ใช่ของตัวพ่อเองว่า ของตัวพ่อเองมันจะดำจะนั่นเนาะ เถียงไปเถียงมาเนี่ยบ่าวไปแอวหาสาวม้วนไผ่เพี้ยวกับเพี้ยวป้อมันรำคาญน่ะ ต่อกำมีดออกมาเดี๋ยวมาขู่น้องอ่อนโมนี่จะโลกออกมาปวดตอดหันเต็มตาเลย อะไรเป็นอะไรรู้สึกหมดอ่ะ ว่าได้ก็ไปจ้างว่ามีดโคกเกิง <laughs> ไปพ่อขว้างเกิงเกิงนี่คำปันเอาไปเห็นหรอมือแม่นกว่าคนเฒ่าอยู่ไหนขนาด มันมีไฟฟ้านะสลุมสลิมนะสี่สิบห้าองศาพอดีอ่ะ ยังมันยังมันตัดเค้กวันเกิดเนี่ยเนาะ Happy birthday Happy birthday ไป อีป้อขว้างเกิงเรื่องอีปันเอาไปเหียให้บืดบืดบาดบาดโดนเพียวขี้ ให้ด่าตัวจมตัว ที่ขี้มีเปลือกเปเธอไป ขี้หัวกันไดกู ตายถึงมันได้เกิดได้งอกมาบ้านตาย ถ้าจะกินพักละอย่างนี้ <laughs> จดพอหมดอะเรื่องบ้าวิทยาศาสตร์ก่อนมันมี มันมีเจี้ยหรอมันเล่ากันฟังอะไปดีก็มีไปให้ก็มีหรอ จนพอหมดถึงคืนอะด่าตัวเพี้ยวตัว หมดแล้วเรื่องยังไม่ย่างเถอะ แม่อุ้ยแม่ละอ่อนสองคนอยู่ในเฮือนปุ่น ได้ยินป้อมันด่าอย่างลูกมันเป็นคนเก่งคนกลางแบ่งให้อย่างเนะ คนเฒ่ากลัวบ่ได้หรือเปิ้น <laughs> บูนออกในเฮือนมายุ่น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  ตาผู้พี่ผู้พี่ ผมย้อยหน้าย้อยตา เอามือกำแม่ประตูเหรอ อันพ่อมันแหละ ตะกี้สู่แบ่งอย่างนี้ละอ่อนฮะ เป็นคนเกินคนกลางอ่ะนี่เหรอ มันกลัวบ่ได้หรือเพื่อน คนเฒ่าพอใจยั่วหรอ เอามีดยื่นอ้าวแม่มีไปล้างไงไป <laughs> อยู่ดีบอกว่าดีเนี่ย เนี่ยคนตะกอนเพิ่นอย่างอันเนาะโอ้โห เปิ้นเปิ้นเปิ้นอู้กันนะเปิ้นต้องไปแอวกันไปจะปะนะซึ้งเหียสะล้อเหียโลก อันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยนี่ไปแอวหาสาวเอี้ย อืม แอวไปแอวมา ก็เหมือนเข้ามาเข้าเปิ้นก็ฮือแต่งงานอยู่กับการหามือจันวันดีโลกเปิ้นไม่ใช่ว่าไปแต่งงานคนเดียวแบบคนเดียวมันพ่อแม่เนี่ยสำคัญมาก ก็เป็นนั้นว่าเรื่องคนตะกอนนี่ไปแอวหาสาวจบละอีก่อนเนาะเรื่องนี้นะเดี๋ยวก็ฟังแถมมีเรื่องเติม